มิสโมมาเรียนภาษาฝรั่งเศสค่ะ อันนี้มิสโมกำลังสิย่างไปโรงเรียนจ้าพักเบรก เพื่อนๆกันย่างนำก้นมาจ้ะเพื่อนๆต่างชาติทั้งนั้นเลยจ้ะ มีมิสโมเป็นคนไทยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่หยังเชื่อเชื้อชาติศาสนาบ่เป็นหยังจ้าขอแค่ว่าเฮามีจิตใจที่ดีแล้วก็เพื่อน เพื่อนร่วมสนทนาเฮาเขามีจิตใจที่ดีต่อเฮานะคะเนาะ มิสโมก็ได้มาเรียนหลากหลายสัญชาติหลากหลายเชื้อชาติจ้ะมิสโมมาเรียนครั้งนี้เพราะว่า มิสโมต้องการการไปต่อ มิสโมต้องการ diplôme diplôme ก็คือวุฒิการศึกษาจ้ะ ไปต่อการ์ดสิบปีค่ะ ตอนนี้มิสโมยื่นเรื่องเอกสารขอการ์ดสิบปีค่ะ ถ้าเกิดมิสโมเรียนจบมิสโมก็ได้การ์ดสิบปีเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้มิสโมเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆของมิสโม นั่นก็เป็นเพื่อนๆจ้ะเพื่อนๆอยู่โรงเรียน เลยค่ะเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆก็มีหลากหลายสัญชาติจ้ะมีเอเชียมี ภาคตะวันออกกลาง มีโซนยุโรปจ้ะยุโรปใต้ยุโรปเหนือมีหมดเนาะค่ะเนาะ จ้ะไปเดี๋ยวมิสโมสิบ่มีเวลากินข้าวมิสโมต้องฟ้าวไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะมิสโมก็ได้ ก็ได้พื้นที่กินอาหารแล้วเนาะจ้ามิสโมห่อมาม่ามาจ้ามิสโมคิดว่าทางโรงเรียนเขาสิมีไมโครเวฟแล้วก็มีน้ำให้เนาะจ้าแต่ที่ไหนได้เกินคาดค่ะบ่มี เพราะว่าทางโรงเรียนเขาให้เหตุผลว่าเขาป้องกันเรื่องการ โควิดเนาะค่ะ การกินอาหารร่วมกันเป็นกลุ่มนะจ้าเนาะการใส่ภาชนะอีหยังต่างๆร่วมกันจังซี้ มิสโมก็เลยบ่ได้กินค่ะ มิสโมก็เลยวิ่งไปซื้อ ไปซื้อของกินเล่นค่ะ คิทแคทแล้วก็พวกขนมกินเล่นจ้าแล้วก็น้ำ มิสโมซื้อน้ำ Nestle Pure Rice มาสองขวดเนาะค่ะเนาะโอเค แล้วก็มิสโมกลับไปเตะตาต้องใจได้กระปุก กระปุกห่อข้าวน่ารักน่ารักค่ะ กระปุกอันนี้กระปุกใส่ซอสจ้าพอดีเลยเวลามิสโมห่อข้าวแล้วก็มีกระปุกใส่ซอสนะจ้าเนาะอันนี้เป็นกระปุกห่อข้าวมิสโมก็เลยได้ไปถอยมาใหม่จ้า แล้วมื้ออื่นมามิสโมค่อยจังสิได้ สิได้ห่อข้าวจ้ามื้อนี้มิสโมบ่ได้ห่อข้าวเพราะว่ามิสโมเอามาม่ามากะ แปวแปลดูค่ะ แปลแปลดูกับแปลว่า บ่ชนะจ้าแพ้ มิสโมก็กินอาหารกินเล่นเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้มิสโมก็เรียนเรียนเว้าค่ะ ส่วนมาก เอ สอง ของมิสโมขอบัตรสิบปีจ้าเรียนเว้าเน้นเว้าบ่เน้นเขียนจ้า เว้าคือนั่งเว้านั่งสนทนากัน ถ้าเกิดเป็น เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือแบบว่าพื้นฐานจังซี้ เอ หนึ่ง สิเป็น เน้นเขียนค่ะ เน้นใส่คำเน้นใส่ verbe เน้นแจกแจง verbe จ้าแต่ว่ามิสโมผ่านจุดนั้นมาแล้วมิสโมเน้นเว้าค่ะ เน้นเว้าแล้วก็มันเป็นพวกข้อสอบวิเคราะห์จ้ะ กินไปค่ะ เพิ่มน้ำหนักไปในตัวเลย อืม หวานจั๊วเลยค่ะทุกคนค่ะ ในห้องของมิสโมก็ดวงดีค่ะ มีคนไทยอยู่สองคน มีมิสโมแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเพิ่นมาจากชลบุรีค่ะ เพิ่นเฮ็ดงานอู่ต่อเรือใหญ่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดงานกาบินค่ะ เงินเดือนเพิ่นดีนะคะ เพิ่นเฮ็ดงาน เพราะว่าฝรั่งเศสเมืองที่มิสโมอยู่นี่เป็นเมืองเปอีเดลาลัวค่ะ เป็นเมืองอู่ต่อเรือใหญ่ค่ะ งานหลากหลายมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เฮ็ดงานเกี่ยวกับอู่ต่อเรือเนาะค่ะเนาะ อืม อันนี้เหนียวค่ะ อันนี้เป็นคาราเมลค่ะ น้ำตาล เน้นที่น้ำตาลจ้ะ ก็เป็นมื้อแรกของมิสโมนะคะ ห้องของมิสโมเรียนนำกันมีอยู่สิบเอ็ดคนจ้ะ เรียนด้วยกันมีสิบเอ็ดคน กะ ถ้าเป็นคนไทยกินบักพริกกินตำบักหุ่งนะจ้ะเนาะ กินป่นกินแจ่วให้มากินอาหารว่างจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็เครื่องเครื่องแหน่อยู่จ้ะ แต่ว่าก็กินค่ะ มื้อนี้บ่ มิสโมบ่มีช้อยบ่มีทางเลือกค่ะ นี่คืออาหารของมิสโมค่ะ มิสโมก็ต้องนั่งเรียนอีกสี่ชั่วโมงค่ะ ถึงสิจบ จบมื้อนี้ มื้อนี้เรียนเจ็ดชั่วโมงครึ่งค่ะ อืมอืมอืม สู้ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามิสโมเป็นต่างดาวค่ะ มิสโมมาจากไทยแลนด์ มิสโมสู้ สู้จากวีซ่ามา เดินเรื่องแต่งงานมา เดิน เดินเรื่องมา เดินเรื่องมากะยาก ยาก ยากโคหนึ่งเลยค่ะ สำหรับมิสโมคือว่ามิสโมงมมาเนาะค่ะเนาะ บ่มีผู้ให้แนะนำ มิสโมก็เฮ็ดเอกสารมา แล้วก็มิสโมมาเที่ยวเชงเก้น มิสโมได้วีซ่าครั้งแรกได้เก้าสิบมื้อจ้ะ ได้วีซ่าเชงเก้นคือว่าเราสามารถไปทั่วยุโรปที่ ที่เขาจัดอยู่ในสหภาพยุโรปนะจ้ะ แล้วก็มิสโมมาเก้าสิบมื้อ แต่ว่ามิสโมใช้ไปแปดสิบห้ามื้อจ้ะ เพราะว่าเหลืออีก เหลืออีกห้ามื้อ สี่ห้ามื้อเนี่ยคือมื้อเดินทางค่ะ คือแบบว่ามื้อที่แบบว่าเรา เรา เราเป็นแบบจูจ๋าแม่จ้ะ มื้อ accident จ้ะ accident นะ บัดทีนี้พอมิสโมกลับไป มิสโมก็เดินเรื่องมาจดทะเบียนสมรสค่ะ เป็นหยังหลายๆคนหลายๆท่านคือว่าเป็นหยังมิสโมคือบ่ คือบ่เดินเรื่องอั่น จดทะเบียนสมรสอยู่นี่เลย มิสโมเฮ็ดตามระเบียบค่ะ มิสโมสิกระโดดข้ามบ่ได้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นหยังมารัฐบาลเขาบ่รับรองมิสโมนะคะ ถ้าเกิดมิสโมมาในวีซ่าท่องเที่ยว แต่ว่ามาเจอแฟน ให้ไปแบบเจอแฟนแล้วก็ยื่นเรื่องยื่นเอกสารจดทะเบียนสมรสอยู่นี่ แฟนสามีของมิสโมนี่บ่แนะนำค่ะ เพราะว่ามันข้ามขั้นตอน มิสโมก็เลยต้องกลับไปบ้านไปบ้านเมืองไทยแล้วก็เฮ็ดเดินเรื่องมาอีกค่ะ เดินเรื่องมาจดทะเบียนอยู่นี่ ถึงมิสโมถึงสิอยู่ได้จ้ะ พอมิสโมเดินเรื่องมาจดทะเบียนสมรสอยู่นี่แล้ว มิสโมก็ต้องกลับไทยแลนด์อีกจ้ะ ได้เก้าสิบมื้อคือกันจ้ะ มิสโมก็ต้องกลับไทยแลนด์จ้ะ กลับไทยแลนด์ไปแล้ว มิสโมก็เดินเรื่องวีซ่าติดตามสามีมาอีกสามรอบเนาะค่ะ มิสโมถึงได้มาอยู่ฝรั่งเศส พอมิสโมเดินเรื่องติดตามสามีมาแล้ว มิสโมก็ได้ D วีซ่าค่ะ D วีซ่านี่เฮาเฮายังบ่ทันได้สามารถเฮ็ดงานได้เนาะค่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็แอบแอบเฮ็ดงานได้ เพราะว่าเราบ่ทันได้ตรวจร่างกายบ่ทันได้รายงานตัวกับ เพิ่นเอิ้นว่า หน่วยงาน โอฟี ค่ะ โอฟี ก็คล้ายๆกับ Immigration แหมจ้ะ กลุ่มแรงงานกลุ่มต่างด้าวแหมจ้ะ เขาเอิ้นหยัง Immigration คือตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตม.แหมค่ะ ชื่อของมิสโมบ่ทันได้อยู่ในข้อมูลหรือว่าในทะเบียนราษฎร์ของเขา มิสโมก็ต้องแจ้งเรื่องแจ้งราวว่ามิสโมนี่ได้ย้ายถิ่นมาพำนักอยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะค่ะ แล้วมิสโมก็ไปตรวจร่างกาย ไปเอ็กซเรย์ปอด ไปตรวจทุกส่วนของร่างกายว่าเรามีโรคติดต่อบ่ เราป่วยบ่ มิสโมถึงได้เอกสารนั้นไปยื่นเรื่องเฮ็ดงานค่ะ วีซ่าของมิสโมก็ได้หมดลงไปค่ะ เพราะว่ามิสโมได้ D วีซ่ามาแม่นบ่ค่ะ แล้วก็มิสโมมาต่อวีซ่าได้วีซ่าสองปี สองปีนี้มิสโมต่อครั้งแรกปีหนึ่ง ครั้งที่สองสองปีจ้ะ แล้ว เนี่ย อีกบ่กี่เดือนมิสวีซ่าของมิสโมก็สิหมดสองปี carte de séjour จ้ะ มิสโมก็เลยมาต่อยื่นเรื่องขอการ์ดสิบปีค่ะ ก็รอก็รอเบิ่งเนาะค่ะ รอติดตามเบิ่งว่ามิสโมสิได้การ์ดสิบปีรึบ่ มิสโมเรียนจบคลาสนี้ มิสโมก็ต้องเอาเอกสาร จบว่ามิสโมเรียนจบคลาส เอ สอง นี่ ไปต่อไปยื่นกับอำทางอำเภอค่ะ ทางอำเภอก็สิให้การ์ดสิบปีของมิสโมโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ก็อีกประมาณสี่เดือนค่ะ เบิ่งเนาะค่ะว่ามิสโมสิได้การ์ดสิบปีหรือบ่เนาะจ้ะเนาะ แต่มิสโมคิดว่ามิสโมได้ค่ะ โอเคค่ะ ชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ช่องเยซีมิสโมด้วยนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้มิสโมค่ะ มาค่ะ กินข้าว เดี๋ยวมิสโมก็จะได้เข้าห้องเรียนอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวมิสโมสิได้ไปท่องกินกับหมู่ ไปเว้าไปแลกเปลี่ยนกับหมู่เนาะค่ะอยู่นี่คือว่าเป็นข้อห้ามเลยค่ะ คือห้ามเว้าภาษาอังกฤษแล้วก็ห้ามเว้าภาษาบ้านเจ้า ให้เว้าได้เฉพาะภาษาฝรั่งเศสอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ โอเค บ๊ายบาย ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย